คิดว่ากรามค่ะ เวลาถ่ายรูปเนี่ยก็คือต้องมีมุมของตัวเอง แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นเหลี่ยม ฉะนั้นเวลาถ่ายรูปก็ต้องเอาแบบไปบีบ ใช่ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนหน้าเล็ก แต่มีกรามมันเป็นเหลี่ยมมันไม่สวย
ก็คืออยากแบบว่า ส่งมือถือให้ใครมุมไหนก็ได้ใช่ไหมประมาณนั้น
ใช่ค่ะ อยากเป๊ะทุกมุมแบบหันข้างแล้วโอ้คนนี้หน้าเรียวมากเลยนะ ประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วมีใครแนะนำไหมครับมาที่ Hathaitip
ปกติศัลยกรรมที่ Hathaitip อยู่แล้วค่ะ แล้วก็เข้ามาดูรีวิวก็เลยไว้ใจคลินิกนี้ค่ะ
ครับแล้วเป็นไงบ้างเข้ามาแล้วมีการยิ่งด้วยช่วงโควิดแล้วรู้สึกทำให้อุ่นใจไหมครับ
อุ่นใจค่ะ เพราะว่าทุกเคสก่อนเข้ามาก็จะมีการตรวจโควิดอยู่แล้ว ก็เลยทำให้เรามั่นใจมากขึ้นค่ะ ว่าเรามาในการทำครั้งนี้จะปลอดภัยด้วย
เดี๋ยวจะมีตอนถ่ายทำกับคุณหมอนิดนึงนะครับพอไหม
ได้ค่ะ พร้อมค่ะ
มั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ
โอเคงั้นไปกันเลย
ค่ะเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะนะเราก็จะเหลือเพียงจุดตามรูเข็มซึ่งประมาณสักครึ่งชั่วโมงเลือดก็จะหยุดไหลแล้วก็ตกเป็นสะเก็ดเท่านี้ลูกค้าก็สามารถออกจาก ห้องได้แล้วก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะนะจะมีทั้งข้อห้ามและข้อแนะนำอะไรต่างๆตามที่แพทย์ได้แจ้งไว้แล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะนี่นะคะก็เพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะคะ คุณหมอมือเบามากเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงโควิดนะคะ แต่ก็ยังสามารถทำงานได้บ้างนะคะ หมวยนะคะก็อยากจะขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆสาวๆทุกคนนะคะ ที่ต้องการเสริมสร้างความมั่นใจให้ตัวเอง ยังไงก็ให้ Hathaitip Clinic เป็นทางเลือกนะคะ สวยครบจบที่ Hathaitip ค่ะ